ชื่ออารีหวนคิดนะคะ อายุ 58 ปี เป็นโรคไตเรื้อรังระยะสุดท้าย ตอนนี้ก็ได้ทำการฟอกไต อาทิตย์ละ 3 ครั้ง ครั้งละก็ 4 ชั่วโมง ในการฟอกไต หลังจากฟอกไตมันก็จะเพลีย แล้วก็มันไม่มีแรงในการที่จะเดิน มันเมื่อยล้า รู้จักกับเอเจล ก็ได้ลองรับประทานดูมาสักระยะหนึ่ง ช่วงแรกๆก็รู้สึกว่ามันเวลาหลังจากฟอกไตแล้วมันสดชื่นขึ้น ได้ประมาณสักเดือน2เดือนก็ได้ตรวจเช็คเรื่องเลือดดู ก็ค่าของเลือดก็ดีขึ้น หมอก็บอกว่าช่วงนี้รู้สึกว่าเลือดดีขึ้น เวลาเจาะเลือดมาตรวจนะคะ แล้วก็ทานได้ประมาณสัก3เดือนก็ตรวจอีกทีหนึ่ง ผลเลือดก็ดีขึ้น ทำให้แบบสดชื่น เกล็ดเลือดก็ดีขึ้น ตัวนี้นะคะ ก็ฉีกนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ทานได้เลยนะคะ ถ้าใครชอบแบบเย็นก็แช่ตู้นะคะ แล้วก็มาทานค่ะ อร่อยค่ะ ทานง่าย
ในปัจจุบันนี้ เราพบปะกับผู้คนตลอดเวลาเราจับมือกัน เราจูบแก้มกัน เราเข้าไปนั่งแท็กซี่แล้วก็ออกมา มีแบคทีเรียอยู่ทุกที่ เราทิ้งแบคทีเรียไว้ในสิ่งของต่างๆ และเราก็รับมันเข้ามาจากสิ่งของต่างๆ ระบบภูมิคุ้มกันของเราจำเป็นต้องแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม วิธีที่ดีที่สุดที่ผมค้นพบ อยู่ในผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าอูมิ อูมิมีส่วนผสมต่างๆ จากสารสกัดสาหร่ายทะเล เรียกว่าฟูคอยแดน ฟูคอยแดนมีประโยชน์มากมาย ที่ช่วยเสริมสร้างร่างกายของคุณ ช่วยควบคุมระดับภูมิคุ้มกัน ตอนนี้มาทำงานได้2ทาง ความเจ็บป่วยบางอย่างปัญหาบางอย่างที่เรามี เป็นเพราะระบบภูมิคุ้มกันของเรามีปฏิกิริยารุนแรงเกินไป มันเพิ่มสูงเกินไป ฟูคอยแดนช่วยในการปรับระดับภูมิคุ้มกันนั้นให้กลับมาเป็นปกติได้ บางครั้งระบบภูมิคุ้มกันต่ำเกินไป และเรารู้สึกไม่สบาย มันจะช่วยปรับระดับภูมิคุ้มกันให้กลับมาสูงขึ้น ช่วยควบคุมให้เป็นในแบบที่ควรจะเป็น ประโยชน์อย่างอื่นที่เราเห็นจากฟูคอยแดน คือการทำให้เกิดการต่อต้านการอักเสบ มันช่วยบำรุงร่างกายเมื่อเราป่วย เราพบการอักเสบเกิดขึ้นทั่วร่างกาย เพื่อลดการอักเสบนั้น ฟูคอยแดนเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถช่วยทำให้ดีขึ้นได้ และร่างกายของคุณก็จะรักษาตัวเอง มันช่วยให้คนนอนหลับได้ดีขึ้น มันช่วยในเรื่องการย่อยอาหารและสุขภาพของลำไส้ มีประโยชน์มากมาย ที่ได้จากฟูคอยแดน เมื่อคุณรวมสิ่งนี้กับน้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลซึ่งจะช่วยสนับสนุนการทำงานของฟูคอยแดน เมื่อคุณใส่ทุกอย่างลงไปในเจล เทคโนโลยีอาหารเสริมรูปแบบเจล คุณจะได้ผลิตภัณฑ์อันทรงพลัง เทคโนโลยีอาหารเสริมรูปแบบเจลทำจากหลักพื้นฐานของโพลีแซคคาไรด์ ฟูคอยแดนเองก็เป็นโพลีแซคคาไรด์ดังนั้นสิ่งเหล่านี้จะประสานกันอย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อพวกมันเข้าไปสู่ร่างกาย ร่างกายของคุณจะสามารถดูดซับได้อย่างรวดเร็ว อย่างมีประสิทธิภาพ รับเข้าไปในระบบของคุณ และเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนั้น ช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้นได้อย่างรวดเร็ว ช่วยป้องกันคุณให้ห่างไกลจากการป่วย UMI เป็นผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยม ทุกคนควรจะลองมัน นี่คือผลิตภัณฑ์ที่คุณควรจะทานมันเข้าไปในทุกวัน